ขอต้อนรับเข้าสู่สถิติครับ เดี๋ยว การวิเคราะห์ข้อมูลเบื้องต้นในส่วนของสถิติเนี่ย ตอนนี้เราอยู่บท การ วิเคราะห์มันมีอันนี้โผล่มาทุกทีเลย การวิเคราะห์ ข้อมูล เบื้องต้น เดี๋ยวการวิเคราะห์ข้อมูลเบื้องต้นเนี่ยหนูจะเจออะไรบ้าง ในส่วนของการวิเคราะห์ข้อมูลเบื้องต้นหนึ่งคือ เป็นการคำนวณเกี่ยวกับตำแหน่งของข้อมูล ฟังไปก่อนนะครับ สองครับ หนูดูค่ากลาง ของข้อมูล สามครับ หนูดูการกระจายของข้อมูล หรือการแจกแจงก็ได้ สี่ครับ หนูดู ค่ามาตรฐาน นี่คือสี่เรื่องหัวข้อใหญ่ๆในการวิเคราะห์ข้อมูลเบื้องต้น นะครับ เดี๋ยวเราจะไล่เก็บทีละอย่าง นะครับเดี๋ยวเราจะไปดูตำแหน่งของข้อมูลก่อนแต่ก่อนที่จะไปดูตำแหน่งข้อมูลหรือไปดูค่ากลางหรือไปดูการกระจายของข้อมูลหรือจะไปดูค่ามาตรฐานของข้อมูล เรามาดูเนื้อหาเบื้องต้นของข้อมูลในสถิติกันก่อน นะครับเดี๋ยวไปดูกัน มาดูตัวข้อมูลในทางสถิติครับ ตัวข้อมูลในทางสถิติเนี่ย เวลาเราดึงสารสนเทศจากข้อมูลมาเนี่ย มันจะมีสารสนเทศอยู่สองส่วนนะครับส่วนแรกคือค่าของมัน ค่าของข้อมูล อีกส่วนหนึ่งคือ จำนวนข้อมูล จำนวนข้อมูลในที่นี้บางทีเนี่ยเราเอามาจัดเรียงกันอาจจะใช้อีกอย่างหนึ่งได้ว่าตำแหน่งของข้อมูล ไปคนละอย่างกันนะครับตำแหน่งของข้อมูลกับจำนวนข้อมูลเอาไปจำนวนข้อมูลก่อนแล้วกันอ่ะ ง่ายๆข้อมูลที่เราจะเอามาใช้วิเคราะห์ในทางสถิติเวลาเราเอาค่าของมันหรือส่วนข้อ สารสนเทศของมันมาวิเคราะห์เนี่ย เราจะนำมาสองส่วนคือค่าของมันกับอะไรครับจำนวนของมัน งั้นเวลาหนูดูตัวข้อมูลข้อมูลจะเป็นกลุ่มอยู่ หนูต้องตอบให้ได้หาให้ได้ว่าสิ่งที่หนูจะเอามามันเป็นค่าของข้อมูลหรือเป็นจำนวนของข้อมูล ได้ไหม ได้นะครับนี่คือเบื้องต้นคือในส่วนของข้อมูล อาจารย์หนูมองไม่เห็นภาพยกตัวอย่างเช่นครูก้องมีข้อมูลอยู่กลุ่มหนึ่ง ข้อมูลอยู่กลุ่มหนึ่ง มีหนึ่ง หนึ่ง สาม สาม ห้า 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 หก เจ็ด แปด เก้า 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 สิบ สิบเอ็ด นี่คือข้อมูลกลุ่มหนึ่ง ข้อมูลกลุ่มนี้ ถ้าครูก้องจะดึงสารสนเทศในส่วนของจำนวนข้อมูล จำนวนข้อมูลเราจะใช้ตัว n ใหญ่เท่ากับเท่าไหร่ครับ นับเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า นั่นคือสารสนเทศในส่วนของจำนวนข้อมูลคือ สิบห้า ตัว ได้ไหม ได้ไหม ส่วนค่าของข้อมูลครับ ปกติค่าของข้อมูลเนี่ยเรามักจะกำหนดให้เป็นตัว x ตัวนี้คือ เอ็กซ์ หนึ่ง ตัวนี้คือ เอ็กซ์ สอง ตัวนี้คือ เอ็กซ์ สาม เอ็กซ์ สี่ เอ็กซ์ ห้า เอ็กซ์ หก เอ็กซ์ เจ็ด เอ็กซ์ แปด เอ็กซ์ เก้า เอ็กซ์ สิบ เอ็กซ์ สิบเอ็ด เอ็กซ์ สิบสอง เอ็กซ์ สิบสาม เอ็กซ์ สิบสี่ เอ็กซ์ สิบห้า ในส่วนของการดึงสารสนเทศส่วนข้อมูลมาใช้หนูก็ต้องตอบว่าเฮ้ยจะเอาค่าของข้อมูลตัวไหนล่ะ สมมุติจะหาค่าจะดูค่าของข้อมูลของตัวที่สิบสอง นั่นคือ เอ็กซ์ สิบสอง เท่ากับเท่าไหร่ครับ เก้า นี่คือเป็นการดึงสารสนเทศของข้อมูลในส่วนของค่าข้อมูลมาใช้ การดึงสารสนเทศของข้อมูลก็จะมีอยู่สองอย่างแค่นี้ครับ ก็คือค่าของข้อมูลกับจำนวนข้อมูล ตรงนี้ได้ไหม จะจดไหมคะ จ้ะ เพราะมันช่วยระงับความง่วงใช่ไหมคะ ดีค่ะ อ่ะมาดูกันต่อ เมื่อหนูรู้แล้วว่าเวลาเราดึงสารสนเทศของข้อมูลไปใช้มีอยู่สองส่วนคือค่าของข้อมูลกับจำนวนข้อมูล ทีนี้หนูจะมาดูต่อครับ เราจะมาดูกันต่อว่า แล้วข้อมูลที่เราจะเจอเนี่ย มันจะมีลักษณะแบบไหนบ้าง เราจะเจอข้อมูลที่มีลักษณะอยู่สองอย่างนะครับ ก็คือข้อมูลที่มีลักษณะแบบ ข้อมูลดิบ หรือบางทีเรียกว่า ข้อมูล แบบ ไม่ แจกแจง ความถี่ กับอีกแบบหนึ่ง คือ ข้อมูล แบบ แจกแจง ความถี่ ข้อมูลแบบแจกแจงความถี่เนี่ยส่วนใหญ่เราจะเจอส่วนใหญ่นะ มักจะเจอในรูปของ ตารางอันธภาคชั้น ในชั้นนี้เราก็ดูเฉพาะในส่วนของตารางอันตภาคชั้น ครูก้องยกตัวอย่างหน่อยได้ไหม ยกตัวอย่างข้อมูลดิบได้ไหม ได้เดี๋ยวยกให้ ตัวอย่างข้อมูลดิบเช่น มีข้อมูลอยู่กลุ่มหนึ่ง นะครับมีข้อมูลอยู่กลุ่มหนึ่งนะ ข้อมูลคือสอง สอง สอง สาม ห้า เก้า เก้า สิบสอง สิบห้า สิบห้า ข้อมูลนี้เป็นข้อมูลที่เป็นข้อมูลดิบแบบไม่แจกแจงความถี่คำว่าไม่แจกแจงความถี่คือ ไม่บอกว่าแต่ละตัว มีกี่ค่าแต่ละค่ามีกี่ตัว ถ้าตอนนี้ฟังแล้วงงไม่เป็นไรตามมาก่อน ลักษณะอย่างนี้ เป็นข้อมูลดิบ วิธีการสังเกตอีกอย่างหนึ่งว่าข้อมูลนั้นเป็นข้อมูลดิบไหมก็คือเรารู้ค่าข้อมูลของข้อมูลทุกๆตัว รู้ไหมครับว่าตัวนี้ข้อมูลคือค่าค่าของมันคืออะไรสอง ครูก้องชี้มาข้อมูลตัวนี้หนูรู้ไหมครับค่าของข้อมูลคืออะไร สิบห้าครูก้องชี้มานี้หนูรู้ไหมครับค่าของข้อมูลตัวนี้คืออะไรเก้า นั่นคือข้อมูลดิบเราจะรู้ค่าของข้อมูลทุกๆตัว การ การเอาข้อมูล ดิบๆมาใช้แล้วไม่เอามา เขาเรียกอะไรมาแจกแจงความถี่ปกติข้อมูลแบบไม่แจกแจงความถี่เนี่ยเราจะเอาข้อมูลดิบที่รู้ค่าข้อมูลแต่ละตัวมาใช้ในกรณีที่จำนวนของข้อมูลมันมันมันไม่เกินสามสิบตัว โดยปกตินะ ถ้าข้อมูลไม่เกินสามสิบตัวเราจะเอามาใช้ทุกๆตัวเลย ก็คือเอาทั้งชุดมาคำนวณเลย แต่ถ้าเป็นข้อมูลแบบอันตภาคชั้น ข้อมูลมักจะเยอะๆข้อมูลมักจะเยอะ นั่นคือจำนวนข้อมูลมากกว่าสามสิบตัวเรามาเขียนไล่แจกเรามาเขียนไล่ให้ดูแบบ เห็นกันจะๆทุกตัว ข้อมูลจะเยอะไหมเยอะสมมุติข้อมูลมีอยู่สองร้อยตัวหนูเขียนอย่างนี้สองร้อยตัวเนี่ยเยอะไหม เยอะ งั้นเมื่อข้อมูลมากขึ้นเขาไม่นิยมเขียนแบบ กระจายให้เห็นว่าแต่ละตัวคืออะไรแต่เขาจะเขียนแบบ เอามาเขียนยุบรวมเป็นตารางที่เรียกว่าตารางแจกแจงความถี่หรือตารางอันตภาคชั้น ยกตัวอย่างเช่น สมมติว่า โรงเรียนแห่งหนึ่งมี เด็กนักเรียนม ห้า อยู่สองร้อยคน นะครับไปเก็บข้อมูลความสูงของนักเรียนสองร้อยคนมา ก็จะเป็นความสูง กับ จำนวนเด็กนักเรียน เห็นไหมครับสารสนเทศสองส่วนความสูงคือค่าของข้อมูลส่วนจำนวนนี้คือจำนวนของเด็กนักเรียนที่มีความสูงเท่านั้นเท่านั้นอ่ะ ยกตัวอย่างเช่นความสูง หนึ่งร้อยสี่สิบจนถึงหนึ่งร้อยสี่สิบเก้า สมมุติสมมุตินะ สมมุติว่าสิบสามคน แล้วความอันนี้เซนติเมตร จำนวนนี้คน แล้วความสูงหนึ่งร้อยห้าสิบจนถึงหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าเนี่ย สมมุติว่าสามสิบเอ็ดคน ความสูงหนึ่งร้อย หกสิบถึงหนึ่งร้อยหกสิบเก้า อ่ากี่คนแล้วเนี่ย ห้าสิบสองคน ความสูงหนึ่งร้อย เจ็ดสิบจนถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า กี่คนเดียว ตอนนี้กี่คนละ อันนี้ห้าแล้วใช่ไหม เป็นเก้าสิบห้าแล้วใช่ไหม อ่าเก้าสิบห้า ห้า เจ็ดสิบห้าคน แล้วหนึ่งร้อย แปดสิบจนถึงหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าสมมุตินะครับ ตอนนี้กี่กี่แล้วเนี่ย สิบใช่ไหม
เก้าสิบหกบวกกับเจ็ดห้าเป็น
อันนี้ศูนย์แล้วกัน สิบทดมาหนึ่งใช่ไหมเป็นร้อยเจ็ดสิบแล้วใช่ไหม อันนี้สามสิบคน จำนวนนักเรียนทั้งหมดกี่คนครับเนี่ย สองร้อยคน สองร้อยคน อย่างนี้แหละคืออะไรครับ ข้อมูลแบบแจกแจงความถี่ในข้อมูลอยู่ไหนก็ทั้งกลุ่มเนี่ยคือข้อมูล ทั้งตารางเนี่ยคือข้อมูลแต่เป็นข้อมูลแบบแจกแจงความถี่ ความถี่ในที่นี้คือจำนวน ถ้าเป็นภาษาชาวบ้านเนี่ย ภาษาสถิติความถี่ภาษาชาวบ้านคือจำนวนคือแจกแจงจำนวนอะ ความแตกต่างระหว่างข้อมูลแบบข้อมูล ไม่แจกแจงความถี่หรือข้อมูลดิบนั้น กับข้อมูลแจกแจงความถี่แตกต่างกันตรงไหนเอ่ย อย่างหนึ่งที่เห็นได้ชัด ข้อมูลสิบสามตัวนี้หนูรู้ไหมว่าแต่ละตัวความสูงจริงๆมันคืออะไร เรารู้แค่ว่าสิบสามตัวเนี้ยข้อมูลสิบสามตัวเนี้ยค่าของมันเนี่ย หนึ่งร้อยสี่สิบถึงหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าแต่หนูไม่รู้เลยว่าแต่ละตัวเนี่ย ความสูงจริงๆมันเท่าไหร่ถูกไหมคะ ถ้าหนูเห็นตารางแค่นี้นะหนูไม่ได้เป็นเก็บคนเก็บข้อมูลเองนะหนูได้เห็นตารางแค่นี้นะ หนูตอบได้ไหมตาลใหญ่จ๋า ว่าหนึ่งคนแต่ละคนในสิบสามคนเนี่ยความสูงจริงๆของแต่ละคนเท่ากับเท่าไหร่ ไม่รู้ รู้แต่ว่าอยู่ในช่วงนี้ถูกไหมคะ ถูกไหม ครูก้องถามอีกหนูรู้ไหมครับว่าห้าสิบสองคนเนี่ยแต่ละคนเนี่ย ความสูงจริงๆเท่าไหร่ถ้าหนูมีข้อมูลอยู่แค่นี้ หนูรู้ไหมไม่รู้แต่รู้แต่ว่าอยู่ในช่วงอะไรครับหนึ่งร้อยหกสิบถึงหนึ่งร้อยหกสิบเก้าแต่ไม่รู้ว่าแต่ละคนเนี่ย ความสูงเท่าไหร่ นั่นคือหนูไม่รู้ค่าข้อมูลทุกๆตัวถูกไหมครับหนูรู้แต่ กว้างๆงั้นครูก้องถามนิดนึง เวลาหนูคำนวณสถิติถ้าหนูเอาข้อมูลแบบแจกแจงความถี่กับข้อมูลแบบไม่แจกแจงความถี่ไปคำนวณค่าทางสถิติ ข้อมูลแบบไหนที่ให้ค่าทางสถิติถูกต้องมากกว่ากันครับ แบบไม่แจกแจงความถี่เพราะเราใช้ค่าจริงๆของข้อมูลทุกตัวคำนวณแต่ถ้าเราใช้ข้อมูลแบบแจกแจงความถี่นั้นเราได้แค่ข้อมูลที่เป็นช่วงของมันแค่นั้น เราได้แค่ค่าทางสถิติที่พอนำไปใช้งานได้และพอยอมรับได้แต่มันถูกต้องเป๊ะๆเหมือนกับ แบบข้อมูลดิบแบบไม่แจกแจงความถี่ไหมไม่ ทันนะคะ งั้นตอนนี้เนี่ยเรารู้จัก ลักษณะของข้อมูลอยู่กี่แบบแล้วคะสองแบบคือข้อมูลดิบกับข้อมูลแบบแจกแจงความถี่โดยทั่วไปปกติเวลาเขาแสดงข้อมูลมาแบบข้อมูลดิบหรือข้อมูลแบบไม่แจกแจงความถี่จำนวนข้อมูลมักจะเป็นไงครับ ไม่ถึงสามสิบตัว แต่ถ้าข้อมูลมันเยอะๆเกินสามสิบตัว โดยทั่วไปนะถ้าข้อมูลเกินสามสิบตัวมักจะแสดงแบบไหนครับ แบบแจกแจงความถี่อย่างนี้เรียกว่าตารางอันตภาคชั้น โอเคไหมคะ โอเคเอาเชิญเลคเชอร์ครับ